คนที่มีปัญหานอนไม่หลับเพราะเสียงรบกวนหรือว่าคนที่นอนข้างๆกรนนะครับ จะหมดไปเมื่อใช้สิ่งนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับผม มีใครบ้างไหมครับ ที่มีปัญหานอนไม่หลับ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมีเสียงรบกวนหรือว่าคนข้างๆกรนไหมครับ หรือใครที่ไม่อยากให้มีเสียงรบกวนเวลาเดินทางไหมครับครั้นจะซื้อหูฟังตัดเสียงรบกวนเนี่ยก็จะมีราคาหลักหลายร้อย หรือเกือบพัน อีกอย่างหนึ่งการสวมใส่หูฟังตัดเสียงรบกวนก็คือบางทีไม่ได้อยากฟังเพลงอะไรเลยแค่อยากปิดหูไม่ให้ได้ยินนะครับ วันนี้ครับมีสิ่งนี้ครับมาช่วยแก้ปัญหาครับ แล้วที่สำคัญคือใช้เงินแค่ไม่เกิน 300 บาทเท่านั้นเอง สิ่งนี้นะครับก็คือที่อุดหูของ 1More Redsimba ครับผม ราคาหลักร้อยแล้วก็เข้ากับหูได้ทุกขนาด เพราะว่าเขามีจุกยางสำหรับเปลี่ยน ที่สำคัญคือใช้ง่ายมากๆนะครับ แค่ใส่หูปุ๊บก็ตัดเสียงรบกวนได้สูงสุด 27 เดซิเบลเลยทีเดียว ตัวตลับของเขาเนี่ยครับเขาทำเป็นตลับแบบพกพานะครับ ใช้เดินทางได้หรือว่าพกพาได้สะดวก มีจุกยางให้ 2 อันนะครับพูดง่ายๆว่ามันเป็นจุกยางแล้วกันนะครับ แล้วจุกยาง 2 อันนี้เราก็แค่เอาไปอุดหูครับ มีสีขาวกับสีดำนะ ที่จริงมีสีฟ้ากับสีชมพูด้วย แต่ว่าผมซื้อมาสีขาวกับสีดำแล้วกันครับ เวลาใช้งานก็ใช้ง่ายแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ มีความนุ่มนะครับ มีความนุ่มมากๆ นุ่มไปถึงตัวก้านเลยนะครับ แล้วก็มีตัวแผ่นป้องกันเสียงรบกวนให้อีกอันหนึ่งนะครับ อีกชั้นหนึ่ง ตัวจุกยางตรงนี้เนี่ยครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนขนาดได้นะครับ มีให้เลือกถึง 4 ขนาดด้วยกันตั้งแต่ขนาด XS ไปจนถึงขนาด L นะครับ เวลาใช้งานเนี่ยก็ไม่ยากเลยครับ แค่ใส่ไปที่หูครับ แบบนี้ ก็จะยัดเข้าไปที่หูแบบนี้นะครับ ยัดเข้าไปง่ายๆเลยนะ อีกข้างนะครับก็ใส่เข้าไปครับ ดันขึ้น เท่านี้ครับก็คือจะได้ยินเสียงแต่เสียงตัวเองแล้ว ตอนนี้แอร์เปิดพัดลมเปิดนะครับ คือไม่ได้ยินเสียงแอร์หรือพัดลมเลย คือจะได้ยินเสียงแต่ตัวผมนะครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าที่อุดหูแบบนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสมาธิครับผม เวลาที่เราต้องการโฟกัสกับอะไรแบบไม่มีเสียงรบกวนแบบนี้เลยนะ อย่างเมื่อกี้ผมยังได้ยินเสียงแอร์นะครับ ตอนนี้คือไม่ได้ยินเสียงเลย แบบไม่ได้ยินเสียงเงียบสนิทนะครับ ได้ยินเสียงแต่ตัวผมเองที่พูดเท่านั้น ซึ่งสำหรับคนที่นอนหลับเนี่ยครับ เสียงรบกวนจากทีวีหน้าบ้านมีรถผ่านบ่อยๆ บ้านอยู่ริมถนนก็จะได้ยินเสียงรบกวนนะครับ หรือว่าง่ายๆเลยนะครับ คนที่นอนข้างๆเรากรนนะครับ อันนี้ก็หลับยากมากๆนะครับ ผมเองเวลาที่ไปนอนที่บ้านพ่อบ้านแม่อะไรเงี้ย บางทีท่านกรนใช่ไหมครับ เราก็ได้ยินเสียงกรนเราก็นอนไม่หลับ ก็รู้สึกอยากจะนอนเงียบๆ ถ้าเราใส่ earplug แบบนี้เนี่ยครับ มันก็จะทำให้เรานอนหลับสบายมากขึ้น ไม่ได้ยินเสียงรบกวน พอไม่ได้ยินเสียงรบกวน เราก็จะหลับได้สบายแล้วก็หลับได้นานนะครับ เวลาที่ได้ยินเสียงกลางคืนก็จะหลับสบายหลับสนิทตลอดคืนนั่นเอง และจุกยางแบบนี้ครับมันมีความนุ่มนะครับเวลาเราใส่แล้วตัวหูเนี่ยเขาแนบไปกับหูด้วยครับเวลาที่เรานอนพิงหรือว่า อิงกับอะไรสักอย่างไม่ว่าจะเป็นหมอนหรือว่าแขนนะครับสมมติว่าเรานอนหนุนแขนตัวเองเนี่ยตัวมันเนี่ยก็จะแนบไปกับหูแบบนี้เลยครับให้เราเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดเวลาใช้งานนะครับข้อดีมันคือตรงนี้แล้วก็มันติดแน่นนะครับไม่หลุดออกง่ายๆถ้าเราเลือกไซส์พอดีกับรูหูของเราเองนะครับใส่ปุ๊บอยู่ได้นานไม่หลุดตอนกลางคืนด้วย ส่วนเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยครับตรงนี้ก็มีแผ่นให้เราจับใช่ไหมครับเราก็จับแล้วก็ดึงออกมาเบาๆนะครับมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลย พอดึงออกมาปุ๊บเราก็สามารถที่จะเก็บใส่ตลับได้เลย นี้ แล้วเราก็ปิดนะครับพกพาได้แบบเล็กๆนะครับพกพาสะดวกมากๆเลย จุดที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมลองดูแล้วมันค่อนข้าง work มากๆคือลองเปิดเพลงเลยครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าผมเปิดเพลงเสียงดังประมาณ 50% ใช่ไหมครับอย่างเงี้ย เสียง เข้าไมค์กล้องได้ยินชัดนะครับแต่ตัวผมตอนนี้ครับอยู่ใกล้ๆกับมือถือเลยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับอันนี้คือเปิดเสียงประมาณ 50-60% นะครับถ้าเปิดดังขึ้นไปหน่อยก็จะได้ยินนะครับหรือว่าถ้าเปิดประมาณสัก 70-80% เนี่ยอันนี้คือได้ยินละนะครับเริ่มได้ยินแต่ว่าถ้าปรับลงมานะครับ เนี่ยเอาแค่เนี้ย คือผมอยู่ใกล้กับมือถือเลยนะแต่ผมไม่ได้ยินเสียงเลยก็ถือว่ากันเสียงได้ดีมากๆนะครับ ทีนี้เนี่ยบางคนถามถึงว่าเอ๊ะถ้าเราใส่หูแบบนี้เวลาที่เกิดอะไรขึ้นมาฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ยินไหมนะครับผมอย่างง่ายๆเลยผมตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้นะครับตอนแต่ละเวลาเนี่ย เท่าที่ใช้งานมานะครับถ้าเราตั้งโทรศัพท์ไว้ใกล้ตัวนะครับแล้วตั้งเสียงไว้ดังสุดนะครับแล้วเสียงของการปลุกเนี่ยมันจะเป็นเสียงที่ ค่อนข้างดังมีเสียงแหลมใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย เราจะไม่ได้หลับยาวขนาดแบบหลับแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้ก็คือเวลาดูค่าการนอนหลับเนี่ย ค่าการนอนหลับลึกของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับทำให้เรานอนได้เต็มที่ขึ้นเวลาเราได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกตอนเช้าเนี่ยเราก็สามารถที่จะตื่นได้สบายๆครับ สำหรับ earplug หรือจุกอุดหูฟังแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าราคามันไม่ได้แพงนะครับผมถ้าเทียบกับบางคนจะซื้อหูฟังตัดเสียงรบกวนมาใส่เพื่อ นอนนะครับนอนให้สบายขึ้นผมว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูงอยู่บางคนเนี่ยต้องการแค่ที่อุดหูเท่านั้นเจ้า earplug ของ 1More Redsimba ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆแล้วก็ราคาถูกแถมไม่พอขนาดก็เล็กนะครับพกพาสะดวกนะครับมีแค่ตลับแค่นี้ ใส่หู ใส่จุกหูให้พอดีกับรูหูของเราแล้วเราก็พกพาแบบนี้ไปครับ ตลับหนึ่งก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเล็กๆได้สบายเวลาเดินทางหรือว่าเวลาเรานั่งรถไฟฟ้า นั่งรถเมล์อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะหยิบจากกระเป๋ามาใช้งานสะดวกครับทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งเท่าที่ผมลองใช้งานเวลานั่งรถตู้หรือว่ายืนบนรถไฟฟ้าเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่จะมีอันนึงครับที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่เลยก็คือใส่เดินครับเวลาที่เราใส่เดินเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเดินเนี่ยมันจะเกิดความดันในหูแล้วทำให้เรารู้สึกอึดอัดหรือว่าคับในช่องหูนั่นเองครับเวลาเดินเนี่ยไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยถ้าใช้เดินทางก็เป็นเดินทางที่เรานั่งเฉยๆน่าจะดีกว่าหรือว่าใช้สมาธิในการอ่านหนังสือทำงานอะไรเงี้ยเราก็จะโฟกัสแบบกับตัวเองได้มากขึ้นเสียงรอบข้างไม่ได้ยินเลย ส่วนเรื่องนอนนี่ยอมรับว่าทำได้ดีอยู่แล้วครับผมยังไงถ้าใครอยากได้นะครับพิกัดก็อยู่ในวิดีโออยู่แล้วครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับเราพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย